สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝนปานแดนสามัคคีตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อ่าเรามาไป ติดตามกิจกรรมข้างในกันเลยนะครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับ ช่องของเฮา กาลาแมพายุ Channel นะครับ มื้อนี้เฮามาอยู่ที่สวน เกษตรน้ำฝนนะครับ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ มานี่เฮาสิมาพ้อโรงสีข้าว พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ นี่ ถัดถัดมานี่อีก เดี๋ยวมีแทงน้ำนะครับ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่ง อ่า อิหยังก่อนนี่กระต่ายดำภูพานบ่
กระต่ายดำภูพาน
มันเป็นกระต่ายเนื้อบ่
แม่นกระต่ายเนื้อ
มาขอนำเราไปขยายพันธุ์บ่วะ
มันเป็นเชื้อรา เนี่ย
มันอับบ่
แม่นถ้าเป็นแบบนี้อายุบ่ยืนเดะเป็นเชื้อรานี่แป๊บเดียว
คล้ายๆขี้ทูดนะบ่
แม่น เดี๋ยวก็ตาย
นี่ครับกระต่ายดำภูพาน ในสวนนะครับ
ป้าที่นี่เขาคือเฮ็ดดีแท้วะ
ในสวนสิมี มีน้ำอันนี้ได้นี่ น้ำจากอ่าอุโมงค์ผันน้ำเนี่ย น้ำตลอดปีได้นี่
นี่บ่
เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดคลองนี่ไหลมานี่ ลง
ได้ฟรีแม่นบ่น้ำ
เออเขาปล่อยมา
เอ้าคือดีแท้
เอ้าก็ดีเนาะ
โอ๊ยอยากมาซื้อที่แถวเขาวงซะเนาะ
นะครับมาเบิ่งครับการจัดสรร พื้นที่นะครับ มอง
ใบไผ่นี่เป็นหยังโคตรดีเลยจุลินทรีย์ตัวดีนี่ไปใส่ทุเรียนมักเดะ
อืม บ่
กวาดใบโกยไปใส่เหง้าทุเรียนนี่โอ้ยังดีเลยล่ะ
มองนี่คือเป็น ศูนย์เรียนรู้พร้อมนะครับศูนย์ฝึกเรียนรู้นะครับ
หมูป่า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 
จะมีหมูป่านะครับ จะมีหมูป่านำ
เฮ้ยแต่แพงแท้วะ
นี่ ใครสนใจนะครับอยากได้ลูกหมูป่าก็สามารถ มาซื้อไปได้นะครับพี่น้องครับ อยู่ที่บ้านแดนสามัคคีตำบลคุ้มเก่าอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องวันนี้เรามีโอกาสนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับพี่น้องอยากเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อ่า ของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เชิญได้นะครับเชิญได้ มองนี้เป็นมองที่ ให้ความรู้นะครับเรื่องการทำเกษตรตามทฤษฎีทฤษฎีใหม่นะครับ แบบสามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบนะครับอยู่หม่องนี้เนาะ
เราไปทำพวก ระวังมือขี่เด้อ
นี่ครับนี่ มาเบิ่งครับ บ่ว่าสิเป็นไผ่นะครับผลไม้ นะครับบ่ว่าสิเป็นไผ่สิเป็นผลไม้กระท้อนนี่บักมีบักต้อง บักม่วงนะครับบ่ว่าผักว่ากล้วย นี่ครับมีไผ่ ไผ่เลี้ยงน้องนะครับ นี่ปลากงปลากล้วยมีเบิดนะครับ มองนี่ก็เป็น อ่าคอกหมูนะครับเลี้ยงหมู <coughs> จะเป็นหมูป่านะครับ ก็คือเฮ็ดแบบผสมผสานนั่นแหละครับพี่น้อง แบบผสมผสาน ที่ ตามหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับเพราะว่าสิมีบักนาวก็มี มีครบ ครบทั้งหมดเลยเนาะ ครบทั้งเบิดเลยอยู่นี่ นะครับ เบิ่งพี่น้องบักพริก โอ้พริกอิหยังวะคือต้นใหญ่แท้ฮึ มีพริก ปลาบักนาวมีลำไยมีลิ้นจี่
ต้นมะขาม
เราแต่งออกได้นี่
เออแม่นมันต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะมันเป็นลักษณะเหมือนไม้ล้อมแหม
อืม นี่ครับมาดู หน่อไม้เลี้ยงน้อง
แต่ก่อนหกอยู่ไส สมัยแต่กี้
เนาะ
เออซุมื้อนี้ย่างเข้ามาอู้สวยงามเบิดเลยมีแต่แนวงามๆ
พอเบิ่งแล้วเนาะ เป็นตามาเรียนรู้พร้อมแม่นบ่
อืม
มาแล้ว
คนมักไผ่มานี่มักเด้นี่ชอบเด้นี่เนี่ยใบไผ่จุลินทรีย์
นี่ครับ นี่ครับนี่คือไผ่กิมซุงนี่คือหน่อไม้เด้อพี่น้องสิเฮ็ดให้เป็นหน่ออวบหน่อขาวหน่อนางดิน นี่ เป็นไผ่กิมซุง มีไผ่เลี้ยงน้อง ก็มีนะครับ คาดว่าเฮาอาหารเที่ยงวันนี้ก็น่าจะเป็นแกง แกงหน่อ
มีคลองพร้อม
ขุดเองตัวนี้ แม่โควะนี่
แมคโครอยู่เบิ่งถากได้เรียบขนาดนั้นแมคโครเลย
บ่แม่นบ่แม่น
เอ้าแต่แมคโครคือสิย่างเข้ามาได้
คนคนคน
คนเออ แม่น คนขุดแต่ว่าแมคโครคือสิย่างมาบ่ได้
นี่ครับตัวนี้เป็นคลองล้อมรอบ โอ้เกิดน้อยเราคือใส่คนงานเราคักแต่ว่า นี่พี่น้องโอ้กำลังปลูก
ฟังทางพู้นแม่นบ่
บ่แม่น
ฟังนั้นแม่นบ่
บ่ หน้าเขากับหน้าเขาเจ้าคนพี่น้องเขาเจ้าคนที่เล่าอัน ถวายอันถวายที่ดินนี่ละ
บ่อ๋อเรามอบที่ดินเป็นสาธารณประโยชน์
เออ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อเลื่อยๆถนนดิสโก้มานะครับ เลยๆถนนดิสโก้มา
เป็นโครงการดีๆเลย
เป็นโครงการดี
คนบ่ค่อยรู้
ดีมาก นะครับประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่าคนบ่ค่อยรู้ นะครับคนบ่ค่อยรู้ว่า อ่ามีแหล่งเรียนรู้ที่นี่นะครับ จั่งใดพี่น้องคนใด ถ้าอยากมาเรียนรู้หรือเป็นหมู่คณะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่โครงการเกษตรน้ำฝน อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ มามาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
โอ้ เพิ่นเติมน้ำพร้อมพายุ
นี่ครับ มา ที่ มีคลองน้ำเลี้ยงแหนแดง
โอ้ ชะอมนี่งามครับ
นี่แหนแดงก็มี
สลาครับสลา
หม้องนี้ก็คือเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหม้องอัน อิหยังก็โครงการที่อั่นเขาว่าอั่น สามสิบสามสิบสามสิบสิบแม่นบ่
ทฤษฎีใหม่อะบ่
เออ
อืม
นี่แหละแม่นอยู่ นี่
สะออนแต่สระหน่วยนี้แหล้ว
มีสระน้ำ
จักไร่วะ
มีส้มโอ มีมะพร้าวน้ำหอม มีขอนแคน โอ้ มีซุอย่าง นะครับ พี่น้องมีซุอย่าง น่าเข้ามาศึกษาเรียนรู้
โอ้ หมากเขือดก
นะครับ น่าเข้ามาศึกษาเรียนรู้
คอนแคน ชะอม
เนาะพี่น้องเนาะ อืม จั่งใดก็ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ มา มาเยี่ยมชมมา เอาความรู้บ่ว่าสิเป็นหมู่คณะ อ่า หมู่คณะเป็น ศึกษาดูงานจั่งซี้นะครับ อย่าไปเบิ่งไกลฮอดประเทศลาว นะครับ พี่น้อง <laughs> เบิ่งแถวบ้านเรานี่ล่ะ
แล้วก็จะไปเบิ่งอยู่ประเทศลาวติ
อืม
ปะถาม
ฮะ โอเคครับพี่น้อง ใครสนใจก็ เรียนเชิญนะครับ มี ความรู้มากมาย ในที่ที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ